ขาวเชียวแหละ <laughs> ถ้าอยู่บ้านเราถือว่าขาวนะ แต่มันมืดเฉยๆ <laughs> บ่ดำเด้อค่ะ มันมืดซื่อๆกล้ามแขนก็หายไปเบิดแล้ว มาอยู่นี่ ไม่ค่อยได้เล่น ไม่ได้เอาหญ้าผักเท่าไหร่ <laughs> ค่าออกกำลังกายแขนกันเด้อพี่น้อง <laughs> ทำอย่างนี้ก็ได้แล้วนะ เกร็งหน้าท้องด้วย มีรถมาอีกคันแล้ว รถมาเก็บหญ้า Come on come on เร็ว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  รีบมาแบตจะหมดแล้ว <laughs> พี่นี้ขอบคุณค่ะ หนูชอบต่อยมวย หนูชอบออกกำลังกาย หนูเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้ว พ่อสอน <laughs> เอาไว้ป้องกันตัวเอง เฮ้ย ทางนั้นลงอีกแล้ว บูม ล้มแล้ว ทางนั้นล้มอีกแล้ว ต้นใหญ่ ขนาดแบบ น้องเสกน้องแหนม น้องเอมี่น้องพอดเจอซิกแพคนางยังร้องอุ้ยเลยอะ แบบน้องพอดแบบอู้ อู้อู้มากดของนางมากดของนางอู้ น้องพอดบอกพอดก็มี พอดก็มี พอดก็มีซิกแพคนะ FC ตัวเล็กๆอะมีซิกแพคอะ เออ พอดชอบทำเหมือนกันเขาบอก ชอบทำเหมือนกัน พี่นางสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เอาเร็วๆสิมัวถอยอยู่ทำไม ไม่เข้ามาเหรอ เขาถอยไปเอาอะไร อ๋อ ถอยเก็บขยะมั้ง อ๋อเขามาบ้านโน้น เขามาเอาไม้ล่มบ้านโน้นหรือเปล่า นึกว่าจะมาเจ็บ ท่อนหญ้าบ้านนี้ <laughs> มืดตื้อๆมาแล้ว เป็นแท่งเป็นแท่งเลยแหละ แท่งเป็นแท่ง มาอีกแล้ว บ้านโน้นล้มสองต้นแล้ว เอามาแล้ว รีบมา โอ้ มาหลายคันเลย อุ้ย มาแต่หัว ตัวไม่มาอีกคันหนึ่ง <laughs> เอา เอา เย่ มาแล้ว ก่อนแบตเตอรี่จะหมด นี่ อันนี้มาแล้วตัวมาด้วย เอาคู่แฝดนี่มาคนขับ คนนี้ คนนี้กับคนนี้หน้าเหมือนกันเลยค่ะ เนี่ย เนี่ย เอา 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 เก็บหญ้าครับ เก็บ ทำงานกันเป็นทีมครับ อย่างรวดเร็วครับ เย่ ก่อนแบตเตอรี่จะหมดได้ดูอีกแล้ว <laughs> คนที่อัดหญ้านะคะ กับคนที่ขับรถที่เก็บหญ้าคันนั้นนะ คนที่ขับรถคันที่เก็บหญ้านะคะ หน้าเหมือนกันเลย แสดงว่าเป็นพี่น้อง เหมือนแฝดเลย นานซิ่งด้วยนะตรึบตรึบตรึบเอาจัดเข้าไป คันนี้เร็วๆหน่อย คันนั้นซิ่งไปรออยู่แล้ว ว้าว ตึ๊ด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 จิ้มมาจิ้ม ไป แบตเตอรี่เบิดแล้วพี่น้อง ตึ๊บ นี่ วาง